ญาญ่า love โยโย่ ญาญ่า love โยโย่
และตอนนี้ค่ะน้องญาญ่าพรีเซนเตอร์ค่ะของ
พร้อมกับโยโย่ค่ะ คือหนูกินตั้งแต่แบบตัวแค่เนี้ยค่ะ
เออ เออเออเออ
ใช่กินมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
โยโย่ทำให้คุณเติบโตมาได้ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ ดีดี
เป็นแบบว่าเยลลี่ที่หนูกินเยอะที่สุดค่ะ
เออคุณสนิทกันแค่ไหน
ใช่ สนิทกันแค่ไหนล่ะคะก็พกพาไปเกือบทุกที่ค่ะ
เออ
บางที มันร้อนค่ะแล้วเราก็อยากได้อะไรที่หอมๆกินแล้วสดชื่น
เออเออ เออ
ใช่ค่ะ แล้วมันอร่อยจริง ๆ ค่ะ
อ่า
แล้วอันนี้อันใหม่ด้วยค่ะ คือมันไม่ต้องซื้อสองซองค่ะ เพราะมันมีทั้งสองรสอยู่ในนั้นอยู่
อ่าซื้อซองเดียวได้เลย
ใช่ค่ะ
ญาญ่าสนิทกับโยโย่มากกว่าณเดชน์อีกเหรอคะ ฉันถามเธอแล้วนะ คะ
หนูว่ามันสนิทคนละแบบนะคะ
อ๋อเหรอยังไงคะอุ้ยเรื่องนี้ต้องขยายค่ะยังไงคะสนิทคนละแบบไงอย่างโยโย่นี่ไปทุกที่
ไง ใช่ค่ะ
เออแล้วณเดชน์ไปบางที่เหรอคะ เออเนาะบางทีเราร้อนก็ไม่สามารถคลายร้อนได้ เออร้อนตอนนี้ร้อนขอโยโย่มาเคี้ยวนิดนึงค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อยากได้อะไรหนุ่มๆทานจังเลยค่ะ
<laughs> เอาพูดถึงหนังโฆษณาหน่อยสิที่คุณเล่นเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
คือมันมีความน่ารักของมันค่ะ คือจะมีญาญ่ากับเพื่อนๆค่ะ เหมือนเราไปเที่ยวทะเลกันค่ะแล้วก็ได้โยโย่มาทานมันก็เลยสดชื่นขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อ่า อ่า
มีขึ้นสลิงด้วยวันนั้น
อ่า เออเหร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 อ
ใช่กระโดด แล้วก็เราเป็นญาติกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าชอบ
สนุกมากค่ะ
คุณชอบทำอะไรผาดโผนอยู่แล้วคุณแก๊ปถามหน่อยสิทำไมต้องเป็นญาญ่าคะ
ก็อันดับแรกเลยนะคะ ชื่อเลยค่ะ
เออนี่ไงทำไมอ่ะแม่ฉันไม่ตั้งชื่อฉันบ้างชื่อทำไมเนี่ยกะละมงกะละแมไม่ใช่ ฉันไม่เคยได้ไปโฆษณากะละแมที่สมุยอะไรไม่เคยเลย นี่ไงชื่อเขาได้โฆษณาเออ
ชื่อคล้ายคล้ายคลึงกันแบบมากๆแล้วแบบว่าทราบได้ติดต่อน้องไปแล้วแบบคุณแม่บอกว่าน้องชอบทานโยโย่มาก
เออ เออเออ อ๋อเหรอ
ใช่
เฝ้ารอในวันที่เราจะได้เงินคืนจากโยโย่สักที แม่เสียเงินไปเยอะมากใช่ไหมญาญ่าซื้อให้เรากินเนี่ย
แล้วก็ด้วยความน่ารักสดใสของน้อง
เออ
คือ Product ของโยโย่เนี่ยมีคอนเซปต์ว่าแบบสดใส
ค่ะ
ผลไม้หลากหลายชนิดอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งเหมาะกับตัว
ก็ตรงเขาเลยเนาะ
น้องญาญ่าใช่เหมาะมาก
อืม
ทั้งชื่อทั้ง
character ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะอยู่ในสวนผลไม้มากมายไปหมดนะเออ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นเพลงน่ารักค่ะแล้วหนูว่าทั้งโฆษณามันกลมกล่อมค่ะดูแล้วก็แบบอยากกินจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออดูแล้วมันสดชื่นเนาะ
สดชื่นค่ะสดชื่นสนุก
เออ ร้องยากไหมเพลงอ่ะ
อืมก็ไม่ยากนะคะไม่ยากค่ะทำนองมันค่อนข้าง
เออ
ไปด้วยกันได้ค่ะแล้วมันก็แค่ยาย่าโยโย่
เออมันสนุกสนาน เออ
ก็เลยได้
ได้ไหม ทั้งเพลงก็ร้องกันอยู่ตอนนี้ละเออคุณแก้วถามหน่อยเป็นยังไงกับโฆษณาทั้งสองตัวนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ อยากจะฝากด้วยละกันนะคะ
ให้ได้ดูกันเนาะเราจะได้ชมกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะใน
ใช่ วันนี้เลยค่ะคืนนี้เลยค่ะ
วันนี้ คืนนี้ on air ทาง
ใช่
ทีวีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นติดตามกันได้อีกครั้งหนึ่งวันนี้นอกเหนือจากเบื้องหน้าแล้วเรายังมีภาพเบื้องหลัง
ค่ะ
คุณอาจจะไม่ได้เห็น
น่ารักมากๆเลย
เอาละคุณแก้วเห็นแล้วเหรอ
นั่งกันกับพริบตานะคะ
เอาถ้าพร้อมแล้วไหนขอดูหน่อยสิคะคุณ
ญาญ่า love โยโย่ ผลไม้มากมายไปหมด ญาญ่า love โยโย่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่เซตของโยโย่ค่ะ วันนี้เรามาถ่ายโฆษณากันนะคะ เห็นไหมคะว่าเซตเราน่ารักขนาดไหน ต้องตามไปดูกันนะคะว่าการถ่ายทำจะสนุกสนานแค่ไหน ไปกันค่ะ รักยาย่า love โยโย่ ญาญ่า love โยโย่ อร่อยได้รสผลไม้เต็ม ญาญ่า love โยโย่
อ๋ออันนี้ทะเลอันนี้ทะเล
รักอะไรกับโยโย่
รักยาย่า love โยโย่ ญาญ่า love โยโย่
โห เห็นไหมคะว่าการถ่ายทำวันนี้สนุกสนานแค่ไหน แสดงว่าโฆษณาต้องออกมาน่ารัก แล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ
ยาย่า love โยโย่
ยังไงญาญ่าก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดของญาญ่ากับโยโย่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ รสชาติใหม่ล่าสุดเลยค่ะ Blue Apple นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโฆษณาชิ้นนี้ค่ะ ฝากด้วยค่ะ อร่อยมาก
รักยาย่า love โยโย่
โอ้ยน่ารักอ่ะคุณเป็นคน
ยาย่า love โยโย่
กินขนมอะไรก็ดูแบบอร่อยไปกับเขาด้วยอ่ะ เออ
อันนี้น่าจะ ภาพนิ่งค่ะ
เอาถ่ายภาพนิ่ง
ยาย่า love โยโย่
อ๋อ พวกสื่อภาพนิ่งนี่เราจะได้เห็นในไหนบ้างอะคะพี่คุณแกค่ะ
ก็ BTS ก็เห็นอยู่แล้วค่ะ แรป BTS ด้วย
อ๋อรับทั้งรถเลย
ใช่ แล้วก็โฟนบูธตามถนนอะไรเงี้ยที่เป็น
โอ้ อ่า
ตู้โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตู้โทรศัพท์เราก็จะได้เห็นเช่นเดียวกัน
แล้วก็รถเมล์อะไรเงี้ยเห็น
รถเมล์ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โหคุณคะ
ชอบมากเลยค่ะ ตอนที่ขับผ่านรถเมล์ที่มีตัวเองก็จะ
อ๋อเหรอ คุณถ่ายไหมคุณถ่ายทันไหม
ถ่ายไม่ค่อยทันค่ะ แต่ว่าชอบ
เออ เออ
อยากจะฝากด้วยให้ถ่ายให้
เออ เออ ถ้าใครเจอรถไฟฟ้าขบวนโยโย่นะรถเมล์โยโย่ถ่ายมาฝากญาญ่าด้วยแท็กมาหานางด้วย
ได้แท็กให้ด้วยค่ะ
เออเออน่ารักอ่ะ
โยโย่
เออ
แล้วน้องเขาตั้งใจทำงานมากเลยนะคะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่สิ
เต็มที่กับการทำงาน
เออได้ค่าตัวเราไปต้องเยอะเนี่ย เราก็ต้องตั้งใจเต็มที่นะ
ตั้งใจค่ะเต็มที่ค่ะสนุกด้วยค่ะที่สำคัญ
เออ เออ
ไม่ยอมลงจากไอ้ที่กระโดดกระโดดเลยค่ะ
นี่ไง
ไม่ยอมลงจากสลิงเลยค่ะ
เขาบอกว่าลงเถอะค่ะเราจะได้ถ่ายกันต่อนะคะคุณ ตอนนี้ที่บ้านคุณก็โยโย่เต็มไปหมดแล้วสิคะเนี่ย
ใช่ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะย่ามาถ่ายภาพนิ่งนะคะสำหรับโฆษณาโยโย่ค่ะ
กองมันเอามาแล้ว
อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้เรามาธีมแบบว่าสนุกสนานค่ะเพราะมีลูกโป่งน่ารักเต็มไปหมดเลย ก็วันนี้สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ ค่อนข้างไวนะคะ เพราะว่าเรามีความสุขทุกอย่างเลยผ่านไปด้วยดีค่ะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับภาพนิ่งของโยโย่ครั้งนี้นะคะ รับประกันได้เลยค่ะว่าต้องน่ารักแน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ รักญาญ่า love โยโย่
เออ ดิฉันว่าทุกคนในที่นี้นะ ก็สามารถที่จะพูดตามพวกเราได้เช่นเดียวกันเพราะเราดูจนแบบว่าคุ้นชินละ เออ
ญาญ่า love โยโย่
ครับดิ เออเอาซะหน่อยซะหน่อยเอาซะหน่อย
รักญาญ่า love อะไรคะ
ดีมากเราจะแจกโยโย่ให้กับทุกคนนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะโอเค เอาล่ะตอนท้ายนี้ขอให้ทั้งสองท่านได้ฝากค่ะผลิตภัณฑ์โยโย่นะคะรสชาติใหม่ล่าสุดก็คือแอปเปิลและองุ่นค่ะเริ่มจากญาญ่าก่อนได้เลยค่ะ
ได้ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับโยโย่เยลลี่นะคะ จริงๆ ถ้านึกถึงผลไม้รสชาติไหนนะคะ ทานได้ในโยโย่เลยค่ะ เพราะว่าเรามีหลายรสมากเลยค่ะ
อ่า
จริงๆ มีทั้งโคลามีทั้ง mixed berry สตรอเบอรี่มีหลายรสมากเลยค่ะหนูยังเรียงไม่หมด
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมองุ่นแอปเปิลด้วยค่ะ เพราะมันอร่อยมากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใจ ใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย เพี ยงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สองเรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ จะลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ Woo! Hey! เธอ กับฉัน ยังต้องเดิน บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ จะลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปเถอะนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆคิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ ค่อยๆรักกันเบาๆ สตาร์ทด้วยแบบว่าเบาๆนิดนึงนะคะ แต่เพลงต่อไปขอเป็นเพลงที่ dance นิดนึงค่ะ เชื่อว่า ทุกคนน่าจะเต้นเป็นนะคะ เฮ้ ร้องเป็นไหมคะ ฝั่งนี้ร้องเป็นไหมคะ ยกให้นะ คิดถึงเธอทุกวันขยับขนาดมาได้ใหญ่ ฉันคิดถึงเธอทุกวัน ปรียบคนรักประมาณรถไฟ ชอบเธอ ก็เลยบอก เรื่องจริงจะไม่ยอมเก็บไว้ สนามบอล ที่ว่าใหญ่ แต่ใจเราให้เธออยู่ตรงนี้ดูให้ดีรักนะ ฉันคิดถึงเธอเท่าไรใหญ่กว่าตึกที่มันสูงชัน ฉันนั้นรักเธอเท่าไรใหญ่แค่ไหนก็รักฉัน ชอบเธอ ก็เลยบอก เรื่องจริงจะไม่ยอมเก็บไว้ สนามบอล ที่ว่าใหญ่ แต่ใจเราให้เธออยู่ตรงนี้ดูให้ดีรักนะ ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ ห่วงใยแต่เธอแต่เธอไม่เคยรักใครเท่าเธอ คิดถึงเธอเท่านั้นคิดถึงเธอเธอเธอใจ เธอไม่เคยใคร แค่เธอมีใจให้กับฉัน บอกความรักสักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมใจหน่อยนี้ไม่ค่อยดีหน่อยคำไม่ต้องมีมาเยอะ สักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยนี้ไม่ค่อยดีหน่อยคำไม่ต้องมีมาเยอะ รักคำเดียวนะพอเลย ฝั่งนี้ขอเสียงมือหน่อยค่ะ ยังเหรอ เธอไม่เคยรักใครเท่าเธอ คิดถึงเธอเท่านั้น คิดถึงเธอเธอเธอใจ เธอไม่เคยเห็นใครแค่เธอมีใจให้กับฉัน บอกความรักสักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยนี้ไม่ค่อยดีหน่อยคำไม่ต้องมีมาเยอะ บอกว่า สักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยนี้ไม่ค่อยดีหน่อยคำไม่ต้องมีมาเยอะ
อ้าวพี่ย่า ขอเสียงปรบมือให้ยาย่า
เสียงดังพอดีเลย
อ้าวพี่ย่ หมดแรงเหรอ
พี่ย่าต้องการโยโย่ค่ะ
เฮ้ยเอาโยโย่ให้พี่ย่าสิ เฮ้ยเร็วหยิบโยโย่มาเร็วเอออ๋อค่ะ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 
โอ้ให้มาทั้ง
อ๋อให้ทั้งหมดเลยเหรอคุณคะเอาหนึ่งซองก่อนพอค่ะโอเคค่ะเออดีดีเออหมดแรงเติมโยโย่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้นะคุณจะได้กลับบ้านไปเพียบละค่ะคุณเอาน้ำเนื้อเออเสิร์ฟเอาดมก็ยังดี เอาล่ะโอ้นางเต้นด้วยรองเท้าเธอก็สูงนะเธอก็เต้นเต้น
ได้พลังแล้วค่ะแค่ดมก็โอเคแล้วค่ะ
เออดมโอเคนะเอาล่ะขอเรียนเชิญคุณแก๊ปค่ะมอบกระเช้าที่จะให้ญาญ่าไปรับประทาน